เอาละครับวันนี้อยู่เกม Roblox ใน map ที่ชื่อว่า Last to Leave นะครับ ก็คือห้ามออกจากวงกลมนี้อยู่ในภายวงกลมนี้ก็รอภัยพิบัติต่างๆ หรือว่าอุปสรรคต่างๆถาโถมเข้ามาทุกสาธารณทิศสา
เฮ้ยพี่ถ้าผมลองออกอ่ะ
อะไร ออกไปดิ
โอ้เลือดลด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 
อ๋อ
เขาบอกอยู่อย่าออกโอ้
ก็บอกเขาเขาไม่ให้ออกไงเขาต้องอยู่ในนี้ไง
อ๋อ
ใช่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 ก็คือต้องรอด
แปลพี่ไอ้แปลอ่านด้วยพี่อ่านด้วย
มันบอกว่าฝนจะมาในอีกหนึ่งวินาที
และ
คอปเตอร์ไม่ไผ่
ฝนอะไรก็ไม่รู้
ผลอะไรอ่ะ
นั่นไง
ผลอะไรวะอ๋อผลลูกบอล
ฝนลูกบอล ฝนลูกบอลไงเ
อ๋อ
เงย
ห็นไหม
ผลลูกบอลผลลูกบอล
ดูเงยดูเงยดูเงยดู
เฮ้ยทำไมผม
missile จะลงมาเขาบอกสาม missile จะลงมา
ผมก็โดด ผมกระโดดไม่ได
ไม่พี่
้
missile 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 ระวัง
กดกระโดดตัวไหน
เลเซอร์ต่อไปเลเซอร์ต่อไปเลเซอร์
spacebar ไง
ผมกดไม่ได้
เลเซอร์ระวังเลเซอร์
เฮ้ยกูรอดเว้ย
ผม
เลเซอร์
อ้าผมกดได้แบกมาไม่ได้
เลเซอร์
เฮ้ย
อุกกาบาตเหรอ
อุกกาบาตตกระวังใช่
โอ้ยมาแล้วโคตรใหญ่เลยโคตรใหญ่เลย
อุกกาบาตตกระวัง
อุ้ยอู้หู
ว้าวเฮ้ย
เหี้ย
easy ว่ะพี่
สวย
easy ว่ะ
red zone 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 มา
เนี่ยเลสโซนแล้วอันเนี้ย
red zone มาเอาว่าเอาว่ายืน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 นิ่งๆเลยยืนนิ่งๆ
ไม่ได้แดกของหรอกพี่
อ่านิ่งๆอ่ะนิ่งๆนะ
เลย อ่าหมดละ
อ๋อ easy ว่ะ
ต่อไปอะไรพี่
เอา อะไรมิสเตอร์บีก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยกระโดดได้แล้ว
ไอสัตว์แล้วใครเข้ามาวะน่ะ
ใครวะ
ใครเนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ซอมบี้พี่ซอมบี้ซอมบี้แหละ
ซอมบี้เหรอ
ซอมบี้ใช่ใช่ใช่
มึงเดินไปหาดิซอมบี้จริงเปล่าวะ เฮ้ยยูเอฟโอโอ้ย
เฮ้ยดวงเข้ามาเฮ้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย red zone โอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยปลากั้วปลากั้วปลากั้ว
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ต้องขึ้นอยู่ดิ
ขึ้นไปให้สูงที่สุดบอกเนี้ยอาจจะมีอะไรข้างล่างที่พื้นก็ได้ระวังนะ
โอ้ my god
โอ
นั่นไงกูว่า
โอ้
้
แล้ว
พี่พี่ย่าไปได้เร็วพี่ย่า
อ่ารอดแล้วครับรอด เฮ้ยเกือบตาย
ต้องรอดได้พี่ต้องรอดได้มาดูว่าใครจะรอดนะครับ
เฮ้ยเมื่อไหร่
บอกไม่ให้หลบภัยให้มันบอกให้หลบภัยอะไรไม่รู้
เมื่อไหร่จะกระโดดได
มีหิมะพี่มีหิมะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงนั่น้ไงนั่นไงหิมะระวัง
หิมะถล่มพี่หิมะถล่ม มีรางรถไฟรถไฟจะมารถไฟจะมา
โอ้รถไฟมาอีกโอ้ อ้า
รถไฟ รถไฟมาแล้ว
อ้ารถไฟชน รถไฟชน
ชน
ตายแล้วเลือดผมเหลือเยอะมากผมมองไม่เห็นน่ะ
เฮ้ยกระโดดเนี่ยไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยวงวงมันแคบลงเรื่อยวงมันแคบลงเรื่อยเฮ้ยเฮ้ยกำแพงกำแพง
เฮ้ยกำแพงซ่าโอ้กระโดดไม่ได้มันกระโดดไม่ได้กระโดดไม่ได้
กระโดดกระโดด แบกไปแล้ว แบกไปแล้ว
ก็กระโดดไม่ได้
มันกระโดดไม่ได้ตั้งแต่ตาแรกแล้วว่ะแม่งเอ้ยกังแกล้งว่ะ
แบกมันโดนเนิร์ฟเนิร์ฟโคตรเยอะเลยเมื่อกี้
เออ
ใครโดนอะไร
ผมเต้นรอเลยกัน
แรนดอมคนหนึ่งที่เอ่อโดนระเบิดไอ้สัตว์
พี่ไอ้
คนหนึ่งจะโดนไอ้กู
เฮ้ยไม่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 พี่พี่พี่
กูอีกแล้ว
มันเอาไปปาใส่คนอื่นได้
อ่า ไม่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 ไม
กูอีกแล้ว หนีไปไหนหนีไปไหนอ้าตาย
่ ตาย ตายอีกแล้ว
ตายวัว ตายยังไว
ตายอีกแล้
ดวง
ว
ทุกคนดวงซวย
ดวงโคตรกำเลย
ผม
เออโด
ผมซื้อยี่ห้า Robux กันเนี่ยมาเลยพี่
พี่พี่พายุพายุหอพักพี่พายุหอพัก
เฮ้ยพี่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 ขึ้นไป
กูขึ้นก่อน
คือให้สูงที่สุดก็บอกให้สูงที่สุด
ขึ้นก่อน
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเก็บซื้อตอนที่แบบว่ากูตายดีกว่าจะซื้อแม่งให้หมดทุกอย่างเลยไปพิบัติ
ทำไมวะมันกูมันดวงซวยจังว่า
นี่กูขึ้นก่อนกูขึ้นก่อนกูขึ้นก่อนกูได้แล้ว
อ่า
พี่ย่าท้าสุดพี่ย่าท้าสุดเสร็จเรียบร้อยยังไงอุ้ยพี่ย่าตัวใหญ่คืออะไรวะ
อุ้ย ตัวใหญ่
เฮ้ยตัวใหญ่เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะมันจะ
ใจแอน
เลือด
ขึ้นบน
ยาจัดการยา
เยอะ
ฟ้าได้ปะ
จัดการยาจัดการยาจัดการได้
พี่ย่าเลือดเยอะพี่ย่าเลือดเยอะไม่ไม่พี่ย่าเลือดเยอะพี่
สบายแอนด์ซิลแอนด์ซิล
สบายสบายแอดซิลซิลนะ
ระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิดเหรอ
อย่าเดินมั่วบอกระวังระเบิด
เฮ้ยระเบิดระเบิดอยู่ข้างล่างใต้ตีนผม
โอ้นี่กับระเบิดกับระเบิด
กับระเบิดระวัง
พี่ย่าเดินไปดิพี่ย่าเลือดเยอะพี่เดินไปดิ
เออพี่ลองหน่อยพี่ลองหน่อยพี่
เออมันจะเป็นยังไงวะ
อ่ะ
ย่ามึงซวยย่ามึงซวย
ตายซะ
ฮะ
ย่ามึงซวย
ตาย
เฮ้ยเกลือเฮ้ยทะลุเฮ้ยทะลุเฉย
อุ้ยโอ้ย
ไอ้วินมีระเบิดมีระเบิดวินมีระเบิด
ไม่โยนให้พี่ยา
ไอ้ย่าระเบิดไอ้ย่ามีระเบิดไอ้ย่ามีระเบิด
ยืม
เลือดเยอะเหรอเลือดเยอะ
โอ้ยช่วยด้วยอ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
กูยังชอบ
สมน้ำหน้า
เฮ้ย
เลยเฮ้ยไอ้แบ็คมีสปริง
นี่ไงเฮ้ยนี่นี่นี่กระโดดสูงกระโดดสูงกระโดดสูง
เฮ้ยมันพี่เอ้ยโกงว่า
คนหนึ่งเป็นยักษ์อ่าวินเป็นยักษ์
โอ้โห
อ่า
เอ
แม่ง
คนนึงเป็นยักษ์แล้วโอ้
ชพีบูท
โกงกว่า
อุ้ย
เลือดเพิ่ม
ผมอีก
เอช พี บูทสวย
เลือดเพิ่ม
เอาหมอตีกันหมอตีกันมาเลยพี่
หมอที่กันเหรอ
หมอตีกันเขาบอกหมอตีกัน
มาเลยพี่มาเลย
ตีกับไอวินก็มาดีดิไอ
นี่
หมอตี
วินแม่ง
นี่
กัน
เลือดอย่างเยอะ
นี่
อ่า
นี่นี่ นี่ ตายซะมึง
อ่า
ตายซะกินเบอร์เกอร์โชว์ด้วยกินเบอร์เกอร์โชว์ มีสปริงด้วย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มาสุ่มคนหนึ่งแรงโน้มถ่วงสุ่มคนหนึ่งแรงโน้มถ่วง
สปริง เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
แม่งเอ้ยตัวก็ใหญ่ของก็มี
ลาวาลาวาลาวานี่ลาวา
เฮ้ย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 
ลาวามาลาวามา
แบก
เฮ้ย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 
ลาวา
เฮ้ย
เวน
เฮ้ยกูตก
เวน
เฮ้ยเฮ้ยได้ได้พี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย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 พี่มีทั้งกระโดดสูงเลยแบ็คแล้วก็มีกระวิ่งวิ่งเร็วเนี่ย
ได้
ตอนนี้บัฟอยู่ที่ไอวินหมดเลย
เออบัฟอยู่ที่ผมหมดเลย
เออใช่
แม่งเอ้ยอย่าโกงดิอย่าโกงดิเฮ้ย
เนี่ย
สาม missile missile เรา missile สามลูก
โอ้ยอะไรไม่ได้อะไรไม่ได้
ไม่สายอุ้ยไม่สายอะไรเฮ้ยเฮ้ย
ชิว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 
เอ อ
ไม่ทรายกำกำ
เฮ้ยเฉียวเฉียว
ทอร์นาโดทอร์นาโด ไอ้ super event ว่ะระวังระวัง
ว้า
ระวังระวังทอร์นาโด
มายังไงวะเนี่ยเฮ้ยซิลแอนซิลครับ
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้เฮ้
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ ลาวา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 
ยลาวาลาวาลาวาไปแล้วไปแล้ว
ลาวามาชัวร์ เฮ้ยไอ้ผีจีนไอ้สัตว์
ผีจีน
ระวังอุกกาบาตด้วยระวังอุกกาบาตด้วยวินอุกกาบาต
ว้า
แอนซิลแอนซิลแอนซิลพี่แอนซิล
เกือบ
เอ้ยผีจีนตายแล้วว่ะหน้า
ตึงว่ะสองคนเราอะ
กูลงเพื่อ
อ้าวแล้วมึงทำไมแล้วมึงลงทำไม
กูลงทำไม
ชนะว่ะโอ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยกูลงทำไมวะเนี่ยกูลืมไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยโคตรแรงเลย
เออ
damage แรงจัด
ไม่ตาย
easy ว่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
easy ว่ะ easy
เอออะไรนะพี่ไซเคิล
วงบีบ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 
วงบีบไปเฉย
วงบีบวงบีบอ่า
อุ้ยทำไมมันเล็กไวจังอะ
วงบีบวงบีบ
อุ้ยเล็กไวเกิน
กูไม่บอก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 
ว้าไม่ต้องบอกหรอ
กูไม่บอก กูไม่บอก
ก
ที่ผมได้อะไรวะผมได้ได้ผมผมเป่า
ว้า
ระวังไอ้ยาระวัง
อย่าเป่าอย่าเป่า
ไอ้ยาระวัง ไปนี่
เกิดอะไรขึ้นวะพี่มันเกิดอะไรขึ้นกับพี่วะ
วงบีบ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 
โหแม่ง
อุ้ยอุ้ย
วงบีบ
ไม่คิดไม่
วงบีบอีกแล้วเล็กจัด
ไม่มีพื้นที่ให้เล่นแล้ว
ไอ้แบ็คไปทำอะไรปะเนี่ยมึงอะไอ้แบ็คมึงไปเติมอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ตื้อไม่ได้ตื้อผมก็แย่นะพี่เนี่ย
ซาด
หิมะถล่ม
พี่มามา
โอ้ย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 
โอ้ใจเย็น
โอ้
โอ้ย
นะใจเย็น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 
ยโอ้ยลมพัดลมพัด
โอ้ยโอ้ย
โอ
พายุ
โอ้
้
พายุ
ยพายุ
โดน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 
ไม่ กูเดินไม่ได้
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ผมกำลังจะหลุดออกเฟรม
เฮ้ยเฮ้ยแบ็ค
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังเท้าเตะหัวระวังเท้าเตะหัว
ย
เฮ้ย อุ้ยรอบนี้มันตึงยังวะ
โอ้ยอะไรไม่รู้
มันดูดอีกแล้วมันดูดอีกแล้ว
พี่ดูดพี่ดูด
เครื่องดูดเครื่องดูดเครื่องดูดฝุ่นเครื่องดูดฝุ่นยักษ์
พี่ดูด ระวังระวัง ระวังแอนวิลระวังทั้งทั้ง
ทาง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 บนหัวระวัง
ทั้งกระโดดกระโดดเลเซอร์ระวังเลเซอร์กระโดดกระโดดกระโดด
อ้า
กระโดด missile โอ้ยอุ้ย
เออ
โอ้ย
อุ้ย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 
เอ
อุ้ย
อุ้ย้อุ้ย missile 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 missile
ยเอ้ยเอ้ ยเอ้ยเอ้ ย เอ้ย
เวลามันมีเลเซอร์อันต่อไปมันจะเป็นที่ให้เราปีน
เฮ้ยหลุมหลุมหลุมลงลงให้ลงให้ลงพี่เหมือนได้ไปได้ไร
ใช่เหรออุ้ยอุ้ยอุ้ย
มั่ว
ไม่เอาหน่อย
ไม่ลงไอ้ไอ้
ไอ้เหี้ย
เป็นหลุมหลุมวับหลุมวับ
ว้าวว้าวว้าวไปที่อื่น
โอ้ยไปอีกแล้วหิมะถล่มอีกแล้ว
โอ้ย
อ้
โอ้ย
โอ้ย
า
อะไร
อุ้ยกระโดดสูงมันจะมีมันกระโดดให้เองใช่
กระโดดเอง มากระโดดเอง
อ้า
เฮ้ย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 รอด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 
สารวินได้อะไรไม่รู้สารวินได้ได้โต๊ะล้มโต๊ะได้ว่าเงี้ย
นี่
ลมโต๊ะเพื่ออะไรวะ ใครเครียดอ่ะใครเครียดอ่ะใครเครียดใครเครียดไง
อ่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะไม่ทำอะไรไม่รู้โอ้โอเคเข้าใจ get
อ๋อนี่นี่อ้าวโอ้ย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 
get get แล้ว
โอ้ยโอ้ย
get แล้วไอ้ยาไอ้ยา
อ้า
อ้
ไป ไอ้ยา
อย่า
า
ไปเร็วยาไปเร็ว
ตายเหรอ เฮ้ยโอ้โอ้รอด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 
รอดครับรอดครับรอดครับรอดรอด
ภูเขาไฟภูเขาไฟ
โอ้
ภูเขาไฟระเบิด
อะไรนักหนาวะเนี่ย
โอ้ย
ไฟ
โอ้ย
โอ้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 
รอดไป โอ้ยมีแฮมเบอร์เกอร์ได้แฮมเบอร์เกอร์เว้ยกินแฮมเบอร์เกอร์
โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ
สวย้ รอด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 
ซอมบี้ซอมบี้
ซอมบี้โอ้ย
ซอมบี้เยอะจังวะ
เฮ้ยเอาซอมบี้สักสามตัวไหม
สงคราม สงครามหมอนสงครามหมอน
สงครามหมอนตี
หมอน
ตี
คืออะไรวะ
ที่วินหมอนที่วินแบ็กมันจะล่ามึง
อ่าอย่าล่าผมอย่าล่าผมไม
มันจะตีมึง่
ตี
มันจะตี
ตี
ไม
มึง
่
โอ้ยซอมบี้
เฮ้ยมีคนนึงนึงไม่ดาบคนนึงไม่ดาบคนนึงไม่ดาบ
โอ้
ใครใครใครระวังระวัง
ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่
Icebarber
ใครใคร ใครวะ
พี่ไอ้ไง
ไม่รู้พี่ไม่รู้
เอาเหรอใช่เหรอไม่ใช่กูไม่ใช่กู
พี่เหรอ พี่มาฟันตอน
เจ้าตังคนเดียวเลยดีกว่า
อย่าพี่อย่าอย่า เฮ้ยเหลือผมกับพี่ไอ้แล้วตอนนี้ ตอนนี้เหลือผมกับพี่ไอ้โอ้ย กูโมโหซอมบี้แล้ว
พี่ไอ้แบ่งผมแบ่งแบ่งผมยี่สิบพี่
ได้เลยเด็กก่อน
พี่เอ้ยเมื่อกี้ผมซื้อซอสมาผมก็นึกว่าผมจะได้ซอสที่ไหนได้พี่ไอได้
วงบีบ วงบีบ
ไอ้ซอมบี้นี่ไอ้วินอะ
วงบีบวงบีบวงบีบ
ใช่ใช่ใช่วงบีบวงบีบ
อุ้ย วงอย่างเล็ก อะไรนี่พี่อะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ย
ไม่รู้อะไรสิบโทเค็นก็ไม่รู้เหมือนกัน
ปีกัด
สู้สู้สู้ๆครับทุกคน
ห้าวิอะไรเนี่ย
ต่อไปต่อไปคนได้มีดมีคนได้มีดพี่ไอไอพี่พี่ได้มีด
เฮ้ยไอ้ กดห้าร้อยเลยกู
เอออดห้าร้อยอดห้าร้อย
เยี่ยนี่ ไอ้สัตว์เอ้ย
พี่ต้องขอบคุณผมอ่ะพี่ผมซื้อซอสให้